ซีรีส์ A Knight of the Seven Kingdom จะพาเราย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของเวสเทอรอส โดยมีฉากหลังที่เข้มข้นแล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับตระกูลทาร์แกเรียน recap ให้คุณผู้ชมสั้นๆนะครับ ประมาณ 400 ปีก่อนเหตุการณ์ใน Game of Thrones ตระกูลทาร์แกเรียนได้เข้ามาตั้งรกรากในเวสเทอรอส พวกเขามีความพิเศษตรงที่เป็นผู้ที่ขี่มังกรได้ เอกอนผู้พิชิต ผู้นำตระกูลทาร์แกเรียนมีนิมิตว่าเขาต้องพิชิตเวสเทอรอสเพื่อรวมอาณาจักรแล้วก็ต่อสู้กับมหันตภัยร้ายจากแดนเหนือในอนาคต ฉะนั้นการขี่มังกรและความสามารถในการมีนิมิตเชิงพยากรณ์จึงเป็นคุณสมบัติเฉพาะของสายเลือดทาร์แกเรียน แม้ว่านิมิตหรือว่า Dragon Dream อาจจะไม่ได้มีในทุกคนนะครับ จากนั้นหลังจากเอกอนพิชิตทวีปโดยส่วนใหญ่ได้แล้ว ตระกูลทาร์แกเรียนก็ปกครองเวสเทอรอสมายาวนานกว่า100 ปีทว่าก็เกิดสงครามกลางเมืองที่เรียกว่า The Dance of the Dragon ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของซีรีส์ House of the Dragon โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ 78 ปีก่อน A Knight of the Seven Kingdom ครับ หลังจากสงครามนั้นมังกรก็ค่อยๆตายไป และตระกูลทาร์แกเรียนก็เผชิญกับความยากลำบากในการรักษาอำนาจ ประมาณ 12 ปีก่อนหน้าซีรีส์เรื่องนี้ ได้เกิดสงครามกลางเมืองทาร์แกเรียนครั้งที่ 2 ที่เรียกว่า Blackfyre Rebellion สงครามนี้จะส่งผลกระทบต่อเรื่องราวในซีรีส์ A Knight of the Seven Kingdom เพราะเซอร์อลัน อดีตเจ้านายของดังหรือว่าดันแคนเคยร่วมรบในความขัดแย้งดังกล่าว ฉะนั้นก็เท่ากับว่าไทม์ไลน์ของซีรีส์ A Knight of the Seven Kingdom ก็จะมีฉากหลังในช่วงประมาณ 90 ปีก่อนเหตุการณ์ใน Game of Thrones นั่นเอง เกร็ดข้อมูลเพิ่มเติมก็คือตัวซีรีส์นี้ทำขึ้นเพื่อเล่าเรื่องราวเดียวกันจาก comic ในชื่อ Event Tales of Dunk and Egg ตำนานการผจญภัยของดังและเอ็กนะครับ ซึ่งก็คือชุดนวนิยายแฟนตาซีขนาดสั้นที่เขียนโดยจอร์จ อาร์ อาร์ มาติน ผู้สร้างจักรวาล A Song of Ice and Fire แบ่งออกเป็น 3 เล่มนะครับ ประกอบด้วย The Hedge Knight ตีพิมพ์ในปี 1998 The Sworn Sword ตีพิมพ์ในปี 2003 และ The Mystery Knight ตีพิมพ์ในปี 2010 ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรื่องราวของซีรีส์จะเป็นเหตุการณ์ในหนังสือเล่มแรก The Hedge Knight ใจความสำคัญของเรื่องจะเป็นการเล่าประวัติของเซอร์ดันแคนผู้ยิ่งใหญ่ และเซอร์อัลลันแห่งเพนิทรีอาจารย์คนแรกของเขา เกี่ยวกับคำว่า Hedge Knight ในโลกของเวสเทอรอส คำคำนี้จะหมายถึงอัศวินพเนจรที่ไม่มีสังกัด ต่างจาก Landed Knight ที่ทำงานรับใช้ลอร์ดต่างๆในปราสาท อัศวินพเนจรจะเดินทางไปทั่ว 7 อาณาจักรเพื่อหางานทำชั่วคราวจากลอร์ดคนแล้วคนเล่า ในขณะที่เหตุผลที่เรียกว่า Hedge Knight หรือว่าอัศวินรั้ว ก็มาจากความจริงที่ว่าทรัพย์สินส่วนใหญ่ของพวกเขามักจะถูกซ่อนอยู่ตามพุ่มไม้หรือว่ารั้วข้างทาง แสดงให้เห็นถึงความยากจนและก็ชีวิตที่ต้องเร่ร่อนครับ ในยุคสมัยของซีรีส์เรื่องนี้ ผู้คนธรรมดาสามัญในอาณาจักรกำลังเผชิญกับผลกระทบจากสงครามกลางเมืองของตระกูลทาร์แกเรียนที่โหดร้าย 2 ครั้ง แม้กษัตริย์เดรอนที่ 2 จะยังคงเป็นกษัตริย์ที่ค่อนข้างเป็นที่นิยม แต่ว่าตระกูลทาร์แกเรียนก็ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง นับตั้งแต่เหตุการณ์ใน House of the Dragon นะครับ เพื่อรักษาอำนาจเหนือเวสเทอรอสเอาไว้ให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้ที่มังกรตัวสุดท้ายได้ตายไปนานแล้ว คำถามสำคัญที่ซีรีส์นี้จะตอบก็คือตระกูลทาร์แกเรียนจะรักษาการควบคุมเวสเทอรอสเอาไว้ได้ยังไง หากปราศจากพลังอำนาจของมังกร A Knight of the Seven Kingdom เริ่มต้นเหมือนกับหนังสือ The Hedge Knight เลยนะครับ หลายๆฉากใน episode ที่ 1 เหมือนหลุดออกมาจากหนังสือเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นบทพูดเดียวกัน การเลือกใส่องค์ประกอบภายในซีนต่างๆ ที่เคารพต้นฉบับมากๆ episode แรกจึงสามารถพูดได้เลยนะครับว่าทีมสร้างดัดแปลงเป็น live action ได้ตรงตามหนังสือมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา แล้วมันเทียบเท่ากับซีซั่นแรกของ Game of Thrones ที่เคารพต้นฉบับเช่นกัน ตอนแรกของซีรีส์เปิดฉากด้วยการที่ดันแคนกำลังฝังศพของเซอร์อลันแห่งเพนิทรีผู้ที่เขาเป็นเด็กรับใช้มาตั้งแต่ยังเล็ก เซอร์อลันเปรียบเสมือนพ่อที่เลี้ยงดูเด็กชาย โดยหวังว่าดันแคนจะเติบโตเป็นอัศวิน ฉากที่เขากล่าวคำไว้อาลัยให้กับเซอร์อลันนะครับ เราจะได้เห็นภาพย้อนอดีต ซึ่งบทสนทนาทั้งหมดจะมาจากหนังสือโดยตรง ม้า 3 ตัวของเขาที่ประกอบด้วยสวิตช์ฟุต เชสนัท และก็ทันเดอร์ก็เป็นตัวละครสำคัญเช่นกัน ทันเดอร์เป็นม้าที่ดันแคนขี่นะครับ ส่วนอีก 2 ตัวก็จะเป็นของเซอร์อลัน จุดที่เรียกรอยยิ้มให้ผมได้ก็คือตอนที่ดันแคนคุยกับทันเดอร์นะครับ มันเหมือนกับว่าทันเดอร์นั้นสื่อสารกลับมา เหมือนกับว่าทั้งคู่ต่างเข้าใจภาษาของกันและกัน
When we win our first tilt, we'll have the loser's armour and horse or his gold. Won't be sad then.
หลังจากเซอร์อลันเสียชีวิตนะครับ ดันแคนครุ่นคิดถึงอนาคตของเขา เขาคิดว่าจะขายม้าเพื่อประทังชีวิตไปได้อีก1ปี แต่ก็รู้ว่านี่ไม่ใช่ทางออกระยะยาว จากนั้นเขาก็เอ่ยถึง2เมืองใหญ่ใกล้ตัวนะครับ ซึ่งประกอบด้วย King's Landing ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเวสเทอรอส และก็ลานิสพอร์ต เมืองชายฝั่งตะวันตกที่ตระกูลลานิสเตอร์เคยอยู่ก่อนจะย้ายไปแคสเตอรี่ร็อก ทันใดนั้นนะครับดาบในมือก็ทำให้เขาเกิดความคิด ดันแคนได้พูดถึง City Watch ซึ่ง City Watch หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อ Gold Cloak ก็คือตำรวจของ King's Landing นั่นเอง และถ้าคุณผู้ชมยังจำได้นะครับ เดมอน ทาร์แกเรียนก็เคยเป็นผู้บัญชาการในซีซั่นที่ 1 ของ House of the Dragon และหน่วย City Watch ก็ยังเป็นผู้จับกุมเนด สตาร์กในซีซั่นที่ 1 ของ Game of Thrones อีกด้วย ท้ายสุดนะครับดันแคนก็ตัดสินใจที่จะเป็นอัศวิน ซึ่งในหนังสือดันแคนอ้างว่าเซอร์อลันได้แต่งตั้งเขาเป็นอัศวินก่อนเสียชีวิต แต่ทว่าประเด็นเรื่องการแต่งตั้งจริงหรือว่าไม่จริงกลับไม่ได้เน้นย้ำในหนังสือเหมือนกับในซีรีส์ มันจะมีการตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่าเขาเหมือนจะมีอาการลังเลตอนบอกว่าตัวเองเป็นอัศวิน และใน episode นี้ของซีรีส์ก็ทำให้ชัดเจนว่าเซอร์อลันไม่เคยแต่งตั้งเขาเป็นอัศวินเลยเผลอๆบางทีนะครับอาจจะตีความเป็นอย่างอื่นไปเลยก็ได้ ความตลกร้ายก็คือดันแคนเป็นคนซื่อสัตย์มีคุณธรรมแบบอัศวิน แต่เขาไม่ใช่สิ่งที่คนในอาณาจักรเรียกว่าอัศวินที่แท้จริง ในทางกลับกันนะครับเราจะได้เห็นมาตลอดในซีรีส์เลยว่าลอร์ดชนชั้นสูงส่วนน้อยเท่านั้นที่มีคุณธรรม ส่วนใหญ่แล้วก็จะโหดร้ายหรือว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน เหมือนกับลอร์ดที่เราจะได้เห็นในตอนหลังๆของตอนนี้ ดันแคนตัดสินใจเข้าร่วมการประลองนะครับ ซึ่งการจัดการประลองนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ต้องใช้เงินมหาศาล ซึ่งโดยปกติแล้วกษัตริย์ผู้ครองบัลลังก์ไอออนโทรนจะจัดประลองขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองโอกาสพิเศษเท่านั้น เช่นโรเบิร์ตบาราเทียนจัดเพื่อเป็นงานหมั้นของลูกชาย หรือวิเซริสจัดเพื่อการประสูติของโอรสที่เขารอคอยมานาน โดยปกติแล้วการประลองจะมีผู้ชนะเพียงคนเดียวครับ แต่ว่าการประลองครั้งนี้จะมีถึง 5 คน เงื่อนไขก็คือถ้าดันแคนแพ้เขาจะเสียของมีค่าทั้งหมด แต่ว่าถ้าเขาชนะเขาจะได้ครอบครองของจากคู่ต่อสู้ แน่นอนว่าเขากำลังหวังว่านี่จะเป็นหนทางสู่ความมั่นคงในชีวิต ถ้าชนะขึ้นมาก็อาจจะมีลอร์ดชนชั้นสูงคนใดคนหนึ่งรับเขาเข้าสังกัด ฉาก intro เพลงก็เป็นการสื่อสารมายังคนดูได้เป็นอย่างดีนะครับว่าโทนของหนังจะแตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นๆ A Knight of the Seven Kingdom จะไม่ใช่เรื่องราวของสงครามครั้งใหญ่ หรือว่าการแข่งแย่งอำนาจนะครับทว่ามันเป็นเรื่องราวของคนธรรมดาสามัญที่มีสุขทุกข์มีเรื่องโชคร้ายและก็โชคดีเข้ามาในชีวิต และก็แน่นอนว่าบางครั้งคนธรรมดาสามัญในเวสเทอรอสก็ต้องปลดทุกข์ในป่า แบบที่ดันแคนทำนั่นเองครับ เมื่อดันแคนมาถึงโรงเตี๊ยมใกล้แอชฟอร์ดเมโดเขาก็ได้พบกับเอ็กซีนนี้จึงถือว่าเป็น moment สำคัญที่ 2 ตัวเอกของเรื่องจะมาเจอกันเป็นครั้งแรก เอ็กเป็นเด็กฉลาดที่ชื่นชอบอัศวินนะครับ และดูเหมือนว่าเด็กน้อยจะรู้จักโลกใบนี้มากกว่าที่ดันแคนคิดซะอีก นอกจากนั้นเขายังเข้าใจผิดคิดว่าเอ็กเป็นเด็กดูแลคอกม้า แล้วก็ลูกชายของเจ้าของโรงเตี๊ยมด้วย ในตอนแรกดันแคนจึงขอให้เอ็กช่วยดูแลม้าให้ครับ ในระหว่างที่เขาไปกินอาหารด้านใน ในโรงเตี๊ยมจะมีตัวละครผู้ชายที่กำลังเมาพูดขึ้นมาว่าข้าฝันเห็นเจ้า ประโยคนี้สำคัญมากนะครับ เพราะความฝันในจักรวาล Game of Thrones ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ โดยเฉพาะความฝันของตัวละครในตระกูลทาร์แกเรียน ฝันเหล่านั้นเป็นเหมือนคำบอกใบ้และคำทำนายอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้น การที่ตัวละครนี้ฝันเห็นพระเอกก็บอกเป็นนัยๆนะครับว่าดันแคนจะมีบทบาทสำคัญในอนาคตครับ ส่วนตัวละครนี้ที่ฝันเห็นแบบนั้นก็จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับสายเลือดทาร์แกเรียน ยืนยันด้วยเหรียญประจำตระกูลที่มีลักษณะเป็นรูปมังกรนั่นเอง ทีนี้เกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของดันแคนถ้าอ้างอิงจากใน Game of Thrones จอฟฟรีย์ก็เคยพูดถึงพระเอกคนนี้ใน Game of Thrones ซีซั่นที่ 4 episode ที่ 1 โดยเขาอ่านจากหนังสือ Book of Brother นั่นเอง
Sir Duncan the Tall. <laughs> 4 pages for Sir Duncan. He must have been quite a man.
So they say.
ต่อมาฉากที่ดันแคนจับได้ว่าเอ็กกำลังเล่นเป็นอัศวินบนหลังม้าทันเดอร์ ฉากนี้ก็ตรงตามหนังสือเช่นกันนะครับ เมื่อลงมาจากม้านะครับ เอ็กจะมองออกทันทีว่าดันแคนไม่ใช่อัศวินจริงๆ คุณผู้ชมก็จะสังเกตได้ชัดเลยนะครับว่าเอ็กนั้นฉลาดเกินวัย เอ็กเอ่ยปากขอเป็นเด็กรับใช้ของดันแคนเพราะความฝันของเด็กชายก็คือการได้เป็นอัศวินจริงๆเมื่อโตขึ้น เอ็กจะมีการถามเกี่ยวกับพ่อของดันแคนนะครับ ซึ่งดันแคนเป็นลูกนอกสมรสที่เกิดในสลัมฟรีบอททอม เขาเติบโตที่นั่นจนกระทั่งเซอร์อลันพบเขา และพาเขามาอยู่ในอุปการะ แล้วก็ให้เป็นเด็กรับใช้ของตนเอง ข้อสังเกตก็คือจอร์จอาร์อาร์มาตินไม่เคยเปิดเผยว่าพ่อของดันแคนคือใครกันแน่ และเราอาจจะได้เห็นข้อมูลนี้จากในเวอร์ชันซีรีส์ก็เป็นไปได้ครับ เหรียญที่ดันแคนโยนให้เอ็กก็มีตราสัญลักษณ์ดาวเจ็ดแฉกประทับอยู่ ซึ่งสิ่งนี้จะมีความสำคัญเช่นกันนะครับ เพราะมันคือตัวแทนของศาสนา Faith of the Seven ซึ่งเป็นลัทธิความเชื่อสำคัญของประชาชนในเวสเทอรอส คนรับสมัครอัศวินเข้าร่วมการประลองบอกกับพระเอกว่า โดยพื้นฐานแล้วกฎสำหรับการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่เวสเทอรอสนั่นก็คือถ้าเราแพ้ ผู้ชนะจะสามารถเรียกค่าไถ่ชุดเกราะและก็ม้าของเราคืนได้ แต่ว่าต้องจ่ายเงินเพื่อไถ่คืน ไม่ฉะนั้นผู้ชนะก็จะได้ชุดเกราะและก็ม้านั้นไปเลย อีกทั้งดันแคนจำเป็นจะต้องมีชุดเกราะที่เหมาะสมนะครับ และชุดเกราะของเซอร์อลันก็เล็กเกินไปสำหรับเขา นั่นหมายความว่าเขาจะต้องหาชุดเกราะใหม่ซึ่งเขาซื้อไม่ไหวแน่นอน ดันแคนยังต้องหาลอร์ดคนอื่นๆในทัวร์นาเมนต์ที่สามารถรับรองเขาได้ว่าเขาเป็นอัศวินจริงๆ เขาก็เลยนึกถึงแมนเฟรดโดนาเรียน เพราะว่าเซอร์อลันเคยทำงานให้กับพ่อของแมนเฟรดในฐานะอัศวินพเนจรเมื่อนานมาแล้ว จากนั้นเราก็จะได้พบกับตระกูลฟอสเวย์ประกอบด้วยสเตฟานฟอสเวย์ที่กำลังประลองกับเรมันฟอสเวย์ลูกพี่ลูกน้องที่อายุน้อยกว่า ซึ่งรับบทเป็นเด็กรับใช้ของเขาด้วยนะครับ โดยเรมันจะกลายมาเป็นหนึ่งในเพื่อนคนแรกๆของดันแคน ในคืนนั้นดันแคนได้ดูการแสดงหุ่นกระบอกของทันเซลทูทอลเธอเป็นนักเชิดหุ่นจากดอน ซึ่งเชิดหุ่นได้อลังการมาก ประเด็นที่ชวนสังเกตก็คือบทพูดของเธอนะครับที่สื่อนัยยะของการเป็นอัศวิน ซึ่งจะมีบางส่วนที่คล้ายกับเรื่องราวของดันแคนอยู่บ้างเหมือนกัน โดยเฉพาะการเป็นอัศวินที่แน่วแน่ เขาได้พบกับเรมันฟอสเวย์อีกครั้ง และทั้งสองก็ค่อยๆพัฒนาเป็นเพื่อนกัน จากนั้นพวกเขาก็ไปที่กระโจมของเลโอเนลบาราเทียน ซึ่งเป็นลอร์ดแห่งสตอมเอ็นในปัจจุบัน กระโจมของเขายิ่งใหญ่เพราะตัวละครนี้ร่ำรวย อีกทั้งเขายังเป็นหนึ่งในลอร์ดผู้ยิ่งใหญ่ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในอาณาจักรด้วย ฉะนั้นการมั่วบ้านงานจึงเป็นวิธีง่ายๆที่จะได้กินอาหารฟรีจากหนึ่งในลอร์ดที่ร่ำรวยที่สุดในเวสเทอรอส เลโอเนลถูกเรียกว่า Laughing Storm นะครับ ก็เพราะว่าเขาจะหัวเราะเสียงดังใส่คู่ต่อสู้ เมื่อพวกเขาเริ่มต่อสู้ในการประลองหรือว่าการแข่งขัน
4,000 years ago, our ancestors gathered in that <clears throat> big field.
เลโอเนลพูดกับทุกคนเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อ 4,000 ปีก่อนนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นประเพณี Trial of Seven ซึ่ง Trial of Seven ก็คือรูปแบบการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ที่พบได้ในประวัติศาสตร์และตำนานของเวสเทอรอส Trial of Seven เป็นธรรมเนียมที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับ Faith of the Seven นะครับซึ่งเป็นศาสนาหลักของเวสเทอรอส ธรรมเนียมนี้ถูกนำเข้ามาโดยชาวแอนดัลในช่วงที่พวกเขารุกรานเวสเทอรอสจากทวีปเอสซอสเมื่อหลายพันปีก่อน ชาวแอนดัลได้นำเอาศาสนาของพวกเขาอย่าง Faith of the Seven พร้อมกับธรรมเนียมค่านิยมต่างๆ มาเผยแพร่ และแทนที่ความเชื่อเก่าแก่ของ The First Men และก็ Children of the Forest ที่เป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิม วัตถุประสงค์ของ Trial of Seven ก็เป็นการขอให้เทพเจ้าทั้ง 7 เป็นผู้ตัดสินโดยตรง เมื่อไม่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ด้วยวิธีการทางโลก หรือเมื่อผู้ถูกกล่าวหาเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตน และต้องการให้พระเจ้าทรงเป็นพยาน ผู้ที่ถูกกล่าวหาจะเลือกแชมเปี้ยน 7 คนมาต่อสู้ในนามของตนนะครับ และผู้กล่าวหาก็จะเลือกแชมเปี้ยน 7 คนมาต่อสู้เช่นกัน หรือว่าน้อยกว่านั้นถ้าหาได้ไม่ครบ ผลลัพธ์ของการต่อสู้ถือว่าเป็นเจตจำนงของเทพเจ้า ถ้าแชมเปี้ยนของผู้ถูกกล่าวหาเป็นฝ่ายชนะหรือว่ารอดชีวิต ผู้ถูกกล่าวหาจะถือว่าบริสุทธิ์ ตัดกลับมาที่ไลโอเนลนะครับ แม้ว่าเขาจะเมามายแค่ไหน เขาก็ยังสังเกตเห็นดันแคนกลางฝูงชนได้ เพราะว่าดันแคนนั้นสูงโดดเด่น เขาเรียกดันแคนเข้ามาแล้วก็เริ่มทำความรู้จัก แต่สังเกตว่าเขาเริ่มหัวเราะเยาะดันแคนเริ่มล้อเลียนเขา เนื่องจากเขากำลังพยายามหยั่งเชิง และไม่แน่ใจว่าดันแคนมาทำอะไรที่นี่ เขาคิดว่าดันแคนเป็นหนึ่งในลอร์ดประจบประแจงคนอื่นๆ ที่แค่ต้องการอะไรบางอย่างจากเลโอเนล เนื่องจากเลโอเนลมีอำนาจมากนะครับ และเมื่อเขารู้ว่าดันแคนมาที่นี่เพื่อกินอาหารฟรีเท่านั้น เขาก็เริ่มเปิดใจ ทั้งสองเริ่มเป็นเพื่อนกันจริงๆ ซึ่งไลโอเนลก็แสดงให้เห็นว่าแม้เขาจะมีอำนาจ แต่ก็พร้อมเป็นเพื่อนกับดันแคน จากนั้นเมื่อกลับมาจากกระโจมของเลโอเนลนะครับ พระเอกก็บังเอิญเจอแมนเฟรดดอนเรียน แต่ว่าแมนเฟรดก็ปฏิบัติต่อเขาอย่างไม่เป็นมิตรแล้วก็ไล่เขาไป ในซีนนี้เราจึงได้เห็นภาพย้อนอดีตของเซอร์อลันในฉากการรบที่เขาต่อสู้เพื่อลอร์ดดอนเรียน นอกจากนั้นนะครับ การปฏิบัติตัวของแมนเฟรดก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ถึงความเลวร้ายของลอร์ดบางคนในเวสเทอรอส ดังนั้นดันแคนจึงได้พบกับลอร์ดทุกประเภทที่นี่ ทั้งลอร์ดที่ดีกับเขา และคนที่ไม่ได้ดีด้วยในเวลาไล่เลี่ยกัน พระเอกจะกลับไปที่จุดตั้งค่ายพักแรม พร้อมกับพบว่าเอ็กรออยู่ที่นั่นแล้ว ซีนนี้ก็ยังเป็นการตอกย้ำถึงความฉลาดเกินวัยของเอ็ก เอ็กยังเป็นคนเรียกดังว่าดันแคนเป็นคนแรกด้วย นัยยะของฉากนี้จะเป็นการบอกกับเรานะครับว่าเอ็กเป็นคนเดียวที่ตั้งชื่อที่เหมาะสมให้กับดันแคน ดันแคนไม่ใช่ดัง เพราะเหตุผลทั้งหมดที่เขาถูกเรียกว่าดังก็คือ เมื่อเซอร์อลันพบเขาในสลัมฟรีบอททอมตอนเป็นเด็กน้อย ตอนนั้นเขาน่าจะยังไม่มีชื่อ แม่ของเขาไม่ได้ตั้งชื่อให้ เซอร์อลันก็เลยเริ่มเรียกเขาว่าดัง แล้วก็แค่นั้นเองเลยครับ แค่ดังไม่มีอย่างอื่น ชื่อของพระเอกก็เลยมีแค่ดังมาโดยตลอด จนกระทั่งเอ็กพบเขาแล้วก็พูดชื่อดันแคนออกมา ดันแคนอนุญาตให้เอ็กเป็นเด็กรับใช้ของเขานะครับ และนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์เวสเทอรอส แต่ว่าพวกเขาจะต้องผ่านเหตุการณ์อะไรอีกบ้าง ก็ไว้รอติดตามกันใน episode ที่เหลือผ่านทาง HBO นะ เอาละก็หวังว่าเนื้อหาทั้งหมดจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจโครงสร้างเนื้อเรื่องของ A Knight of the Seven Kingdom ได้มากยิ่งขึ้น จะได้ดูตอนต่อๆไปได้อินมากกว่าเดิมนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ